เราจะมาถ่ายจักรยานโบราณนะครับ อันนี้ยี่ห้อ Rudge นะครับ เป็นจักรยาน ล้อ 27 นะครับ เคยวัดแล้ว 27 นะครับ เคยเอาล้อ 28 ธรรมดามาใส่ก็ยังใส่ไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่า มันจะใหญ่กว่ากันนิดนึง ก็เลยยังหาอะไรกันอยู่ เริ่มจาก โลโก้ เก่าของ Rudge นะครับ ก็ ซุ้มล้อ ภาพรวมก็ดูดีนะครับ นี้ก็มี เป็นกระดิ่งโบราณ <laughs> หมุนรอบ แล้วก็ที่หนีบ หนังสือพิมพ์หนีบกระดาษ หนีบขวดน้ำอะไรก็ว่าไป นี่เป็นกระจกมองหลังนะครับ ก็ซื้อมาติดเอา ไฟหน้าก็ซื้อมาติดเอาเหมา ซื้อมา3ดวงเลยครับ เงียบๆกับลูก แป๊บหนึ่ง ก็ <coughs> อันนี้เป็นจาน รูปมือนะครับของ Rudge เป็นจานดำเนาะ สภาพก็ฟันยัง เสียงก็ยังอยู่ ดีเลยนะครับ อันนี้ก็ บันไดก็เป็นอะไรนะครับจากจีนนี่แหละครับ ที่ห้อโซฐานนะฮะ อันนี้บังโซ่ก็ยังสภาพแบบ ยังดีอยู่เลยนะฮะ สีสนิมสวยงาม ไฟ เบาะนี่ซื้อมา ยี่ห้อบรูคนะครับ B67S นะครับ สีเดียวกับรถเลยสีสวยงามชอบใจมากอันนี้ สีเดียวกันสีสนิมสวยเลยครับ อันนี้ก็ <coughs> ไม่ได้เช็คนะครับอันนี้ <laughs> ติดหรือเปล่า หม้อแปลงไฟนะฮะ อันนี้ขาตั้งของโคบ้า น่าจะของ จีนหรือไม่ก็ของญี่ปุ่นนะครับ สีสวยนะครับ อันนี้ก็เป็น เอามาติดเองนะครับอันนี้ของลุง สมัยไปสงครามโลก ก็ติดเท่ๆไป จบ ครับมือจับ สวยงามนะครับมีสภาพ ปั่นก็ยังนิ่มอยู่นะครับ ก็ตามสภาพมีเสียงบ้างขอกแขกขอกแขกนิดหน่อยนะฮะ แต่ก็ยังลื่นอยู่นะครับสภาพโดยรวมดีมากนะครับ ประมาณนี้นะครับแค่นี้ก่อนนะครับ